ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เสฏฐิโน เมื่อ เศรษเศรษฐิเศรษฐิสะเทสิโนเศรษฐินังเศรษฐิสะเศรษฐิโนเศรษฐินัง เมื่อเศรษฐี อิทังจะอิทังจะ กัมมังกโลนตัสเสวะกโลนตะกโลนตัสสะเอวะ กระทำอยู่ ซึ่งกรรม นี้ด้วยนี้ด้วย นั่นเทียว นี้ด้วยนั่นเทียวเขียนติดกันตัวหลังทารโกอันว่าเด็กวุฒิโตเจริญแล้ว โคสกะเตวะอัสสะนามัง เป็นชื่อของเด็กนั้น นั่นเทียว โคสกะเป็นชื่อของเด็กนั้นนั่นเทียว จึงมีคำเพิ่มเป็นวัจนัง วัจนัง อันว่า คำว่า โคสกะ อิติเอวะ ดังนี้นั่นเทียว อัสสะ ทารกัสสะนามัง เป็นชื่อของเด็ก นั้น อโหสิได้เป็นแล้ว โส โคสะโก อันว่านายโคสกะนั้น ขายิปรากฏแล้ว เศรษฐิโนสี่แก่เศรษฐี อขิมหิ กันตโกวิยะ ราวกะอันว่าหนามที่ในตา เศรษฐี อันว่าเศรษฐีนะวิสหิ ไม่อาจแล้ว โอโลเกตุงปิแม้ เพื่ออันแลดูอุชุกังตรงๆ อัฏฐะครั้งนั้น เศรษฐีอันว่าเศรษฐี จินเตนโต คิดอยู่ อัสสะโคสกะมรณุปายัง ซึ่ง ซึ่งอุบาย เป็นเหตุตาย แห่งนายโกสกะนั้น คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนัก สหายกะกุมภกาลสะ ของบุรุษผู้ทำซึ่งหม้อ ของบุรุษผู้ทำซึ่งหม้อ ของบุรุษกาละผู้ทำซึ่งหม้อ เป็นสหาย อัตโนของตน ปุจฉิตวา ถามแล้ว ว่าถามแล้วว่า ตวังอันว่าท่านอลิมเปสสะสีติอลิมเปสสะสิ สัสสสิ สัสสติสัสสติสัสสสิสัสสถะตวังใช้กับสัสสสิ จักเผาอลิมเปสสะจักเผา อาวาปังซึ่งเตากะทาในการลายอิติดังนี้ อัสเวติวุตเต เป็นข้อความไปเริ่มที่วัจเนครั้นเมื่อคำว่า อหังอันว่าเรา อาลิมเปสสิ จักเผาอาวาปังซึ่งเตาสเวในวันพรุ่งอิติ ดังนี้ เตนะสหายเกนะ อันสหายนั้น วุตเต กล่าวแล้ว อาหะ กล่าวแล้วว่า เครื่องหมายคำพูด เตนะหิ ถ้าอย่างนั้น เตนะหิ ถ้าอย่างนั้น ตวังอันว่าท่านคเหตวารับแล้ว ข้าหาท่านในการถือเอารับเอา สหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์อิทังนี้ กโรหิ หิจง กระทำ กัมมังซึ่งการงาน เอกัง อย่างหนึ่งมะมะของเรา อิติดังนี้ สามิ อิติ กิงอะไร ข้าแต่นาย กิง กิงกัมมังกรรมอะไร อิติดังนี้ ใครเป็นคนถาม โสสหายโก อันว่าสหายนั้น ปุจฉิถามแล้วว่า อันนี้เป็นคำถามก็เดี๋ยวจะเป็นปุจฉิ ถามแล้วว่า สามิ ข้าแต่นายกิงกัมมัง อันว่ากรรมอะไรกุกุลัง เอ่อ กุลังกุลานิ อิติดังนี้ เมื่อสักครู่โสสหายโก อันว่าสหายปุจฉิถามแล้วว่าต่อไปเป็นเศรษฐีกล่าว เศรษฐี เศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด อวชาตปุตโต อันว่าอวชาตบุตร เอโกคนหนึ่ง เมของเรา อัตถิมีอยู่นะ จบหนึ่งวรรค ต่อไปอาหังอันว่าเราเปเสสามิ ปสไปรษณีย์ก็คือจะส่งมา เอ่อ จะส่งมาตังปุตตังซึ่งบุตร ซึ่งบุตร ซึ่งบุตรตังนั้น ซึ่งบุตรนั้น อสันติกังสู่สำนักตวะของท่าน จบหนึ่งวรรคอัฏฐภาเว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ ตวัง อันว่าท่านนางปุตตังยังบุตรนั้น ปเวเสตวา ปเวเสตวา ให้เข้าไปภวะเข้าไป ให้เข้าไปแล้วคับพังสู่ห้อง คับพัง สู่ห้อง สู่ห้องนะครับ เอ่อ ฉินทิตวา ฉินนี่ถึงชอ ชอชิงชีก็คือตัด นะ ตัดแล้ว นะครับ ตัดแล้ว วาสิยาด้วยมีดนะครับ วาสิยาวาด วาดใช้มีดวาดตัดได้ เอ่อ ด้วยมีด ด้วยมีดนะครับ ต่อไปติขินายะอันคม ติขินายะอันคม คมนะครับ อันคม กัตตวาโยเข้ามากระทำแล้ว กระทำแล้ว ขันดาขันธิกังให้เป็น ผู้มีท่อนน้อยและท่อนใหญ่ ผู้มีท่อนน้อยและท่อนใหญ่ ปักขิตวา ปักขิตวา ให้เข้าไปแล้ว ให้เข้าไปแล้วถาติยัง ถาติยังมีฐานในตุ่ม ตุ่มที่มีฐานแล้วกัน ปัจเจยาสิ ปัจจท่าในความหุง แต่ข้อนี้แปลว่าเผา พึง ปัจเจสิ พึงเผา เอยะ เอยุง เอยสิ นะ ก็ใช้กับตะวัง เอสิ เอถะ อิมิ เอยมะ พึงเผา อาวาเปในเตา อาวาเปในเตา สหัสสังอันว่าพันแห่งทรัพย์ กุลังกุลานิ อีกทางแปลนึกอีกเป็นนะ อีกทางแปลว่านี้นะครับ อันว่าพันแห่งทรัพย์นี้ เต ลัญจะกาละสะทิสัง ลัญจะกาละสะทิสัง เป็นเช่นเดียวกับอาทิ เป็นเช่นเดียวกับด้วย กาละการ การกระทำ ลัญจะซึ่งสินจ้าง เตแห่งท่าน โหติย่อมเป็นโยกเข้ามา ติอันติสิทธมิมะ เป็นเช่นเดียวกับนะ อาวพันแห่งทรัพย์ก็เปรียบเสมือนเป็นเขาใช้ตินะครับ ก็เป็นโหติ ย่อมเป็นโยกเข้ามาขึ้นวรรคใหม่ อาหังอันว่าเรา กลิสามิจะกระทำ เตกัตตัปพยุตตะกัง กัตตัปพยุตตะกังกัมมังโยกัมมังเข้ามาซึ่งกรรม ซึ่งกรรมอันควรแล้วแก่กรรม อันเรากตะพึงกระทำ กัตตัปพยะเนี่ยตัวเนี้ย อนิยตพะอะไรสักอย่าง อนิยตพะเนี่ยตพะ ก็เลยเป็นพึงกระทำ เตแก่ท่าน อุตริงยิ่งขึ้น ปุตปัจฉาในภายหลังปุณะอีก นะครับ ยิ่งขึ้นในภายหลังอีก อิติดังนี้ กุม กุมมะอกุมภะ กุมภกาโล อันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อ สัมปติฉิ รับเฉพาะ อิแล้ว รับเฉพาะแล้วเติมว่า เครื่องหมายคำพูด สาธุ อันว่าดีละ อิติดังนี้ เศรษฐี อันว่าเศรษฐี ปุคลัง ยังบุคคล ปะโกสาเปตวานาเป ให้เรียก ให้นาเปให้ ปะโกเรียกมาให้เรียกมาตวาแล้วโกสกัง ซึ่งนายโกสกะอปุณทิวเสสี่พยางค์ ในวันรุ่งขึ้น สี่พยางค์ในวันรุ่งขึ้น เจอเครื่องหมายคำพูดลองหาดูวิ่งไปฟึบเจอตัวสุดท้ายปะหินิจำคำศัพท์แปลว่าส่งไปแล้ว ปะหินิสามพยางค์ส่งไปแล้วสามพยางค์ ส่งไปแล้ววัจเนด้วยคำว่าปึ๊บด้วยคำว่าวัจเนเครื่องหมายเปิด ตาตะดูก่อนพ่อ กุมภกาโลอันว่าบุรุษผู้กระทำแล้วซึ่งหม้อมยาอันเราอนัตโตสั่งบังคับ แล้วอนัตโตสั่งบังคับแล้วสั่งบังคับแล้ว กัมมังซึ่งการงานเอกังอย่างหนึ่ง ฮิโยในวันวาน ตวังอันว่าเจ้า เอหิอตวังอันว่าเจ้าเอหิจงมาตวังอันว่าเจ้า คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะกุมภกาลัสสะของบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อ วะเทหิจงกล่าว เอวังอย่างนี้กิเครื่องหมายเปิดหนึ่งกิละได้ยินว่าตวัง อันว่าท่าน กัมมังยังการงานฮิโย เม เมปิตลาอนัตตัง อัน อันบิดาปิตาปิตโลปิตลังปิตโลปิตลาปิติยาปิตลาปิตุยาปิตาลิหิโอเคปิตลาอัน บิดา เมของเราหรือของข้าพเจ้า อนัตตัง บังคับแล้วอนัตตังสามพยางค์บังคับแล้วสามพยางค์เหมือนกัน ฮิโยในวันวาน นิพผาเทหิ นิพพติก็แปลว่าสำเร็จนะครับ อันนี้นิพผาเทหิ หิจง หิจงให้ จงนะครับนิพผาให้สำเร็จ อิติดังนี้อิติดังนี้สองทีนะครับ โส นั้นโส ใครเป็นคนพูดก็คือนายโสกะนั้นโส โคสโกอันว่านายโคสกะนั้น โยกเข้ามาสัมปติชิตวา รับ รับพร้อมรับพร้อมปฏิเฉพาะจิตวาแล้วเติมว่า เครื่องหมายเปิดสาธุติสาธุอิติสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้อะคะมาสิคะมะไปมีอาอยู่หน้าแปลว่าได้ได้ไปแล้ว ปุตโตอันว่าบุตร เอ่อเศรษฐิโนของเศรษฐีอุตโลอิตโลนอกนี้คีลันโต คีละเล่นคีลัน อันตะเล่นเล่นบกอยู่คู่ลิงซึ่งขลุบคุคุลังคุลังซึ่งขลุบสองพยางค์เหมือนกันซึ่งขลุบ สัตทิงกับ ทาระเกหิ ชะเนนะชะเนหินะหิทั้งหลายด้วยโดยอันตามด้วยจุดๆทั้งหลายด้วยทาระเกทาระกะเด็กทั้งหลาย ทิสวาเห็นแล้วตังโคสกังเติม โยกโคสกังเข้ามาซึ่งนาย ซึ่งซึ่งนายโคสกะตังนั้นตัถฐาเน ขัดฉันตังผู้ไปอยู่ตัวนี้มาขยายลงท้ายด้วยอังเหมือนกันเป็นวิเศษณะ ขยายนามนะครับผู้ไปอยู่ขัดฉะแปลว่าอันนี้แปลว่าผู้ไปผู้แปลว่าผู้ขัดฉะไป อันตะอยู่ผู้ไปอยู่ ตถะในที่นั้นในที่นั้น ปะโกประกาศเรียกมา ปะโกประกาศเรียกมาแล้ว ตังโคสกังซึ่งนายโกสกะนั้น ก็หมายคำพูดไปหากิยาปัจฉิตวา ถามแล้ว เติมว่าเข้าไป ถามแล้วว่า ภาติกะ ภาติกะข้าแต่พี่ชายตวังอันว่าท่าน คัจฉสิ อันว่าท่าน คัจฉสิ จักไป สัสสติสัสสติสัสสสิสัสสทะสัสสมิสัสสมะ สัสสสิสัสสมิสัสสสิ สิสัสสสิ จัก อภะจักไปกูหิงฐาเน ณที่ไหนกูหิงฐาเน ในที่ไหนหรือณที่ไหนอิติ ดังนี้ เขาบอกว่าอันว่าบุตรของเศรษฐีนอกนี้เล่นอยู่ซึ่งขบกับเด็ก นะครับบุตรของเศรษฐีเล่นอยู่กับเด็กนะครับเห็นโกสกะนั้นมา เอ่อซึ่งนายโกสกะนั้นมานะแล้วผู้ไปอยู่ณที่ไหนเนี่ยครับ เรียกมาแล้วซึ่งนายโกสกะแล้วก็ถามว่าข้าแต่พี่ชาย ท่านจะไปไหนอ่ะ เอ่อโยกเข้ามา วัจเนคันเมื่อคำว่าอาหังอันว่าเราคะเหตวา คหาธาตุในการถือเอาถือเอาแล้วศาสนังซึ่งข่าวสาร ปิตุของบิดา ของบิดา โยกเข้ามาขัดฉามิจะไป สันติกังสู่สำนักแปลนิขีเป็นนะ กุมพระกาลสะของผู้ บุรุษของบุรุษผู้กระทำแล้วซึ่งหม้ออิติดังนี้ เตนะโกสเกนะโยเข้ามา อัน นายโกสกะเตนะนั้น ทาระกาอันว่าเด็กทั้งหลาย อิเมเหล่านั้น อิมังอิเม มีคำว่าทั้งหลายเหล่าเหล่านี้ อิมะนี้ ใช่ ชินะชนะ ชินิงสุ แปลงอิงเป็น แปลงอิงเป็นอิงสุ อีอุงโอตถะอิงมหา อีอุงโอ แปลง อิงสุ แปลงอีอุง แปลงอุงเป็นอิงสุนะครับ ชนะแล้วพหุลักขัง ซึ่งคะแนนมาก เมมังกะข้าพเจ้า ตวัง อันว่าท่าน ปฏิชิ นิตวา ปฏิชินิตวา ชินะ ชินะ ชนะ ปฏิตอบตวาแล้ว ชนะตอบแล้วสามพยางค์เหมือนกัน ปฏิ ชินิตวา อันนี้สี่พยางค์ ชนะตอบแล้วนี่สามพยางค์ เทหิจงให้ เทหิสองพยางค์จงให้ตัง ลักขัง ซึ่งคะแนน ตังนั้น เมแก่ข้าพเจ้า อิติดังนี้ อหังปิตุพายามิติ เอ่อ เราต่อบิดาย่อมกลัวต่อบิดา ใครโกสกะ อันว่าโกโคสโก อันว่านายโกสกะอาหะกล่าวแล้วว่า อหังอันว่าเราพายามิ พยะกลัว อ่าย่อมกลัว ปิตุต่อบิดาอิติดังนี้ เมื่อกี้นี้โกสกะพูดต่อไปเป็นเศรษฐีบุตรของเศรษฐีพูดเป็นเศรษฐีปุตโต อันว่าบุตรของเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด พาติกะ พาติกะนึกถึงพี่ชายพอพาน พอสำเภาเป็นพอพาน ข้าแต่พี่ชายตวัง อันว่าท่านพายิ พยะกลัว ภัยก็กลัว อย่ากลัว อิแล้ว ขึ้นใหม่ อาหัง อันว่าข้าพเจ้าหริสามิ หาระท่านในคำนำไป จะนำไป สามิ จะนำไปใช้กับอาหัง ใช้กับอาหัง สาสนังซึ่งข่าวสารตังนั้น ขึ้นใหม่ อาหัง อันว่าข้าพเจ้าพหูหิทาลิเกหิชาโต ชาโตเป็นผู้ อัน เป็นผู้อัน เป็นผู้ เป็นผู้ ทาละเกหิ อันเด็ก พหุมากหิทั้งหลาย เป็นผู้เด็กมากทั้งหลาย ชิโต ชนะ แล้ว ชนะแล้วอัมหิย่อมเป็น อาหังอันว่าข้าพเจ้า ขัดฉามิย่อมอาจจะไปเป็นมาย่อมมา อาหังว่าข้าพเจ้าย่อมมายาวะเพียงใด อาหัง เมื่อมาเพียงใด ตวัง อันว่าท่าน ปฏิชินาหิ จงชนะตอบ อันว่าท่านจงชนะตอบ รักขังซึ่งคะแนนเม เพื่อข้าพเจ้าแก่เพื่อต่อ ตาวะเพียงนั้น อิติดังนี้ โคสโก เอาใช่กีฬะก่อนกีฬะได้ยินว่าโกสโกอันว่านายโกสักกะกุลกีลายะเฉโก เป็นผู้ฉลาดชอชิงฉลาดเฉไฉเก่งฉลาด ขุ ขุละขลุบนั่นเองกุละกีลายะ เอ่อกัญญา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 ยะกันหิกัญญานานังกัญญาหิกัญญานังกัญญายะกัญญานังกัญญาสุ กัญญายะนี่เป็นในก็ได้ในการเล่นกีละการเล่น ซึ่งขลุบกีละซึ่งขลุบ โหติย่อมเป็นติอันติเป็นกับเป็น ติใช้กับโสโอเค ย่อมเป็นเตนะ กาลเนนะเพราะเหตุนั้นเตนะกาลเนนะกาลเนกาลเนนะเหตุเตนั้นเตนะนั้น โสเศรษฐิปุตโตโยเข้ามาอันว่าบุตรของเศรษฐี นั้น โสเศรษฐิปุตโตอันว่าเศรษฐีนั้น หน่วงเหนี่ยวแล้วนิพพันธิ หน่วงเหนี่ยวแล้วอิละอชัตนี ตังโกสกังซึ่ง นายโกสกะ นั้นเอวังอย่างนี้ โสปิโคสะโก อันว่านายโกสกะโสปิแม้นั้น เครื่องหมายคำพูดวิ่งไปเจอหนึ่งเจอสองมีขั้นขึ้นไปเวิร์บเวิร์บปุ๊บปุ๊บวัตวานี่สำคัญสุดตัวนี้ วัตวากล่าวแล้วว่าเครื่องหมายเปิด เลขในถ้าเตเนหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าเจ้าคันตวา ไปแล้วคันตวาไปแล้ว วะเทหิวัฏท่าในความกล่าวหิจงกล่าวเติมว่าจงกล่าวว่าเปิดกัมมัง อันว่ากรรมหรืออันว่าการงานการงานในที่การงานเอกังอย่างหนึ่ง ปิตลาอันบิดาเมของข้าพเจ้า อานัตตังสั่งบังคับแล้ว ฮิโยในวันวาน ขั้นใหม่ตวัง อันว่าท่านตังกัมมัง ยังการงานนั้นนิพพานิเนนยะนาเปนาปยะ หิจง เททาท่านในความให้จงให้ นิพพนิพพทังจงให้นิพพาสำเร็จจงให้สำเร็จอิติดังนี้ กุมภกาลังกะบุรุษผู้ทำซึ่งหม้ออิติดังนี้ อิติจุดตรงนี้ครับดังนี้ ต่อไปเป็นนางนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นางตัวนี้ นางเศรษฐีปุตตังกะบุตรของเศรษฐีนั้น กะบุตรของเศรษฐีนั้นอุยโยเชสิ ส่งไปแล้วอุยโยเชสิส่งไปแล้ว โสโสเศรษฐีปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีโสนั้นคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะ กุมภะ กาลัสสะของบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อ นั้นตะนั้นอวัจจะ ได้กล่าวแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น อะถะครั้งนั้น กุมภกาโลอันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อนาง เศรษฐีปุตโตยัง บุตร เศรษฐีปุตตังนะไม่ได้ปุตโต เศรษฐีปุตตัง ยัง บุตรของเศรษฐีตังนั้นหรือตังนังก็ได้ตันนั้น มาเล มาเลมาเลตวามาละ อ่านี่นาเปนาปยะ เนนิยะนาเปนาปยะเนตัวนี้ลบนะ ให้ มาละตายตวาแล้วให้ตายแล้ว เศรษฐีนาวุตตนิยาเมนะเอวะ โดย เอเมนะโดย ทำนอง แห่งคำวัตตะคำ อันเศรษฐีอันเศรษฐี วัตตะกล่าว กล่าวแล้วเอวะนั่นเทียว คิปิโยนไปแล้วอาวาเป ในเตา โคสโกปิแม้อันว่านายโคสกะ คีลิตวาเล่นแล้ว อธิวัสสะภาคัง ตลอดซึ่งสุดยังสิ้นตลอดตลอดกาลอันเป็น ตลอดกาล อันเป็น ส่วนอันเป็นส่วนตลอดกาลอันเป็นส่วนตลอดกาลอันเป็นส่วน แห่งวัน คันตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนสายันหะ สมเยในสมัยที่สิ้นไป แห่งวัน ขั้นปึ๊บวัจเนคันเมื่อคำว่าตาตะ คันเมื่อวัจเนคันเมื่อคำว่าตาตะแน่พ่อ ตวังอันว่าเจ้า คะโต เป็นผู้ นะไม่ไปแล้ว อาสิ ย่อมเป็นจริงหรือ อิติดังนี้ เสฏฐินาอันเศรษฐีทิสวาเห็นแล้ววุตเตกล่าวแล้ว อโลเจสิ โลแจ้ง บอกแจ้ง แล้วสิแล้ว อัตโนอคตะกะระนังจะ ซึ่งเหตุซึ่งเหตุแห่งตน ไม่ไปแล้วจะด้วย กนิฏฐัสสะกตะกะระนังจะ ซึ่งเหตุแห่ง น้องชายผู้น้อยที่สุด ขตะไปแล้วจะด้วย เศรษฐีอันว่าเศรษฐีสุตวาฟังแล้วตัง วจนังซึ่งคำนั้น เครื่องหมายคำพูดวิ่งไปวิละวิตวาร้องแล้ว มหาวิระวัง ร้องดังว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด ตวังอันว่าท่านมาอวธิ อย่าได้ข้าแล้วอิติดังนี้ สกสกละสรีเลปกุฏฐิตะโลหิโตวิยะ เป็นผู้ ราวกับว่า มีโลหิตอันเดือดพล่าน แล้ว สกละสรีเลในสรีระทั้งสิ้นสกลทั้งสิ้น สุตวาเป็น วัตวาโยกเข้ามากล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด กุมภกาละ แหนะบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อแหนะบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อ แหนะบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อ อัมโพผู้เจริญ ตวังอันว่าท่าน มามังนาสยิ มาอย่า ยังเรามังนาสยิให้ชิบหายแล้ว มามังนาสยิอิติ อันว่าท่าน อย่ายังเราให้ชิบหายแล้วอิติดังนี้ ปะไคหะประคองแล้วพาหาซึ่งแขนทั้งหลาย กัตตันกัตทันโตกันทันโตคร่ำ คร่ำครวญอยู่ คร่ำครวญอยู่ทนไม่ไหวนะทนทนไม่อยู่ทนไม่ไหวอะคมาสิ ได้ไปแล้วคมะไปอะบทหน้าแปลว่าได้ ได้ไปแล้ว สันติกังสู่สำนัก ตัสสะ กุมภกาลัสสะ ของบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อนั้น กุมภกาโลอันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งหม้อทิสวาเห็นแล้ว ตังเศรษฐัง ซึ่งเศรษฐีนั้น อัคคัจฉันตัง ผู้ ไปเป็นมาผู้มาอันตะอยู่ผู้มาอยู่ ตถาเหมือนอย่างนั้นตะนั้น เครื่องหมายคำพูดเปิดวิ่งไปหาอาหะกล่าวแล้วว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด สามิข้าแต่นาย ตวังอันว่าท่าน มากะลิอย่ากระทำแล้วสัทธังซึ่งเสียง กัมมังอันว่าการงานเตของท่านนิพพัน นังสำเร็จแล้วอิติดังนี้ ปะทุตถมโนปุคโล ต่อบุคคล ผู้มีใจ ผู้มีใจมโนใจ ปทุต ถะ ผู้มีใจประทุษร้ายแล้ว อัปปะทุตทัสสะ ปุคลัสสะต่อบุคคล ผู้ อะไม่ผู้ไม่ประทุษร้ายแล้ว ปฏิสังเวเทหิ เสวยเฉพาะแล้ว โทมนัสสังซึ่งความโทมนัสอนัปปกัง อะไรน้อยสักอย่าง อันมิใช่น้อย ยัตถา ตัง ฉันใด แล โส เศรษฐี อันว่าเศรษฐีนั้น ปภัตเตนะวิยะมหันเตนะโสเกนะ อวัฏฐลิโต โตเป็นผู้ อันความโศก ใหญ่ มหันตะใหญ่ วิยะ อันราวกับว่าปะพะภูเขา อวัฏฐะท่วมทับ แล้ว อุตวาเป็น ปฏิสังเวเทสิ เสวยเฉพาะ แล้ว โทมนัสสังซึ่งความ เสวยเฉพาะแล้ว ซึ่งความโทมนัส อนัปปกัง อันมิใช่น้อย ตถาโยคมา ฉันนั้นจบ